เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นชาลอตเนาะก็สอนวิธีการเล่นชาลอตเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับวิธีการปาไพ่การเล่นนะครับว่าจังหวะนี้ผมทำอะไรต้องคิดอะไรอะไรอย่างนี้เนาะโดยวันนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นชาลอต level max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โดย curse ที่ผมจะใช้วันนี้ก็ได้เป็น curse ของเจ้าตัวเลยนะครับผมแล้วก็เซต perk ก็จะมีประมาณนี้นะครับพอเดอร์ไกด์แผลติดเชื้อแล้วก็สัญชาตญาณนักล่านะ โดยต้องบอกก่อนว่าชาลอตเนี่ย ถ้าเราเล่นถูกวิธีมันก็จะเก่งไปเลยนะ โดยสำหรับมุมมองผมอะถึงจะเป็นตัวละครที่ตีไกลอะแต่ว่าการตีไกลก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น คือเราต้องมีจังหวะที่เดินตีด้วย จังหวะไหนที่มันควรปาไพ่ใส่ก็ควรปา จังหวะไหนไม่ควรปาก็ไม่ควรปาเลย แล้วก็วิธีการเล่นชาลอตให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการคำนวณ damage อย่างตัวละครเราเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งขีด ก็แสดงว่าชาลอตเนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ หน่วย อันนี้คือตีธรรมดา ส่วนไพ่แต่ละใบที่เราปาไป หนึ่ง ใบต่อ เจ็ด หน่วย แล้วก็ใบท้าย สามสิบ หน่วย ก็คำนวณดูนะครับว่าการที่เราปาไพ่แต่ละใบไปอ่ะเราปาไปกี่ครั้ง สมมุติว่าเราปาไปสี่ครั้ง มันก็จะได้ ยี่สิบแปด หน่วย ก็คือได้ละหนึ่งฮิตตีธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็คำนวณประมาณนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการไล่เพิ่ม คือสมมุติว่าเราปาไพ่เราตีธรรมดาแล้วแบบว่าเลือดของผู้มาเยือนเหลือประมาณสักห้าสักหกแต่เราแบบไม่รู้ไงว่าเฮ้ยเขาเหลือการปาไพ่แค่ใบเดียวตายแต่เราไม่รู้อะเราไม่ได้คำนวณ เราก็เลยเดินตีใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเสียเวลาการไล่ขึ้นไปอีก อันนี้คือทำให้เราเสียเปรียบ แต่ถ้าเราคำนวณการเล่น คำนวณ damage ดีๆอ่ะมันจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไล่เพิ่มคือการันตีเลยว่าเฮ้ยใบใบสองใบนี้ตายใบสามใบตายอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมก็อธิบายค่อนข้างยาก วิธีการ combo การใช้ไพ่เนี่ยผมจะไม่ขออธิบายเพราะว่าผมอธิบายแบบไม่ถูกนะ ก็เข้าไปดูในเกมเอา แล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากเล่นตามก็ลองเอาเทคนิคที่ผมใช้ไปเล่นดู รับรองได้เลยว่าเก่งแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ คิว อาร์ Code สำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมที่จะสแกนเพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เจอยูริสี่คนเลยอ่ะ คือแบบว่ากะจะมาให้แฟนกันตาแตกเลยใช่ไหม โอเค การ์ดว่าวอ่ะ ตีเลย
Too easy.
ได้สองอย่าง ไม่รู้ว่าถ้ากด curse จะได้ stamina ที่แบบเยอะไหมนะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บัตรสี
Too easy.
สิบหน่วยนะ สิบหน่วยต่อจึ๋งหนึ่ง
You're no match against my power.
แล้วก็ได้บัตรซีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
You're no match against my powers.
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เรียบร้อย คือถ้าคำนวณ damage ดีๆอ่ะ เราจะไม่ต้องแบบว่าเหลือเศษแบบเศษแบบว่าไพ่สองไพ่ตายอะไรเงี้ยแล้วแบบผู้มาเยือนไม่ตายอ่ะแล้วเราต้องไปเดินตีอีกอ่ะคือมันจะเสียเวลาตรงนู้นครับ
Found you.
หนึ่ง สอง สามแต่ว่าปลาค่อนข้างยากหน่อยนะ เนี่ยปลาอีกหนึ่งทีเขาเจ็บละ
I can see everything.
ไม่โดนอะ ระยะนี้เหมือนจะไม่ถึงก็เคิร์ดเลย ไม่รู้ว่าจะได้ดูบัตติกจากใครก็กดๆไปก่อน
Aw.
ตาย ตัวดูแท็บ ตัวนู้นสดสอง ปลาค่อนข้างยากนะถ้าเป็นแบบทางแคบๆแล้วแบบชิดตัวผมว่าได้อยู่โอเคผมขออนุญาตตัดคนเลย แล้วกัน
I can see everything.
เพื่อน
Child's play.
เรียบร้อย สองใบท้ายเราปาโดน ก็ตายเลย
Huh.
โอเค ผมไม่น่าต้องกดเคิร์ดนะ ตอนนี้เราเจออยู่สองคน รอเขาเป็นประตูก่อน ตัวหลุมไวก็ได้ โอ้ยบอดบอด
Got you.
ถ้าโดดเราก็ลุกไว พอถ้าไกลมาอีก
All tonight.
timing ดีอยู่นะ แต่ว่ามีรูต้องพังอีกครับ เราไม่ได้เคลียร์รูเลยต้นเกม
Too easy.
โอเค ปล่อยประตูไป
You're no match against my powers.
เยอะเกินว่ะ ผมขี้เกียจมานั่งพังแล้ว โอเค
I can see everything.
เรียบร้อยเห็นปะคือแบบมัน ถ้ามัน combo ไพ่สวยๆเป็นอ่ะมันจะแบบ มันจะเก็บคนได้ไวประมาณนี้เลยอ่ะ อันนี้คือผมก็อาจจะ โชคดีที่มันเป็นทางโล่งทางแคบอะไรอย่างเงี้ยมันเลยปาได้แม่นหน่อย แต่ใบท้ายคือถ้าปาโดน damage มันจุกไง มันแบบว่า damage มันแบบตั้งสามสิบอ่ะ ไม่รวมกับไพ่เดทที่แบบสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
Weakling. You're no match against my powers.
แต่ช่วงนี้ก็คือแท่นแท่นไหลมาก อุตส่าห์พังตู้รอนะเมื่อกี้
This card will deliver you death.
เรียบร้อย ด้วยความที่เป็นยูริสี่ด้วย นี่แค่ห้านาทีเองเขาสวดไปแล้วสองแท่น ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ดูไม่ทันแล้ว เห็นออร่าสิบวิ เติมไพ่รอเลยได้ปะล่ะ
You weakling. Weak.
วันฮิตแล้วนะ เราเห็นออร่า
This card will deliver you death.
สามถึง สี่ใบน่าจะตาย หนึ่งสอง
You're no match.
ถ้าเราโดนตันไพ่มันจะหุบนะครับ เนี่ยสี่ใบตายไหม ก็ อยู่ในการคำนวณที่แบบว่า ค่อนข้างถูกต้องเลยแบบเป๊ะเลย เกมนี้ก็ถือว่า perfect win นะครับ ไม่
Come here.
ไม่ได้พลาด
Your screen.
เรื่องการปาใบท้ายสักเท่าไหร่ ได้ combo ได้อะไรด้วย ก็การเล่น combo ของผมมันก็เป็นประมาณนี้แหละ ปาไพ่ท้าย ถ้าสุ่มได้สองใบท้ายก็ จะ combo damage ไปอีกก็คือ ถ้าปาโดนด้วยก็จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยนะครับผม โอ้โห แล้วแบบว่าเจอแต่ด่านใหญ่ๆจริงๆเลย เมื่อกี้ก็เจอแพ้เมืองผีไปแล้วรอบนี้ก็เป็นสวนสนุกร้าง โอ้โห ด่านแบบว่าโคตรอำนวยเซอร์เลย
Come here.
แล้วเล่นกับในช่วงที่แบบว่าเซอร์แบบโคตร โหด
You're no match against my powers.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
You weakling. This card will deliver you death.
สตีเฟนสามฮิต โอเค เมื่อกี้ผมไม่น่ารีบกด curse เลย จะเอาเหรอ เอ้ย ขอไปในเสียงด้วยนะ สเลดมันขึ้นคอ สเลดมันขึ้นคอ แต่เดวีมันจะเอาอ่ะ มันโดนไปหกสิบ damage แล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ท่อแม่เจ็ดเลยว่ากี่ damage มันถึงจะตาย
This card will deliver you death. Huh.
มีมิวรอเต้นผมต้องตีธรรมดา ก่อน
You're no match against my powers.
ตีแผนที่เชื้อต่อ
You weakling. I can see everything.
ตาย เกมนี้ตัวฮิวสองตัวเลยนะ มีโอ่งไกลแต่ไม่เป็นไรครับ ต้องเล่นแบบใจเย็นเลยอ่ะตัวเดินด้วย ด่านมันอำนวยไปหน่อย คือแบบว่าเตะทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนเนี้ย มีอะไรมาก็เตะหมดอ่ะ โอเค
I can see everything.
ผมเล่นแบบว่า for sure เลยนะ เกมนี้ผมจะไม่ ไม่พยายามให้มันเข้าเป็ดไฟในช่วงที่แบบว่ามีทวีเหลือแบบ อะไรเงี้ย ผมคิดไม่อยากเหนื่อยแล้วเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาระหว่างการเก็บเลเวลคือแบบเล่นชิลเกิน แล้วมันเจอแต่แบบ ตัวตึงๆแท่นก็ไวอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเป็นนี่มาก ถ้ามิวจะเต้นนี่แย่นะผมมีไพ่
What dance?
หนึ่ง ไม่ได้ฮิว แล้ว
This card will deliver you death.
แต่ได้เชื้อ ต่อ เฮ้ยเฮ้ยตีไม่โดน
Dodge.
โอเคไม่เป็นไรครับ มี curse ตัวเองอยู่ สามารถที่จะ boost
You're no match against my powers.
เฮ้ยเอ้าเราเปลี่ยนโหมดนี่หว่าโอเค จำสลับนิดนึงเมื่อกี้ ด้านบนส่วนฟรีคนหนึ่ง
I can see everything.
โดนไปสองมีด สองใบ
You're no match against my powers.
วันอาทิตย์เนี่ย เรียบร้อย ปิงยี่วิญญาณสตีเฟนไปแล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้ไม่มีคนสวด อ้าวเกมจบครับอย่างนี้
I can see everything.
ทูฮิตนะ สองฮิตไป เฮ้ยเราได้สองใบท้ายว่ะ อย่างนี้พอได้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
Aha! Found you.
อุ้ยสูงไปนิดนึงนะ สูงไปนิดนึงอะ โอเคครับ ระหว่างนี้ก็เดินตีเอาแล้วแหละ เพราะว่าน่าจะ one hit แล้ว เราไม่ต้อง เสียเวลา reload ไพ่แล้วครับหรือว่าถ้าเราสุ่มได้สองใบท้ายก็จะดีหน่อย
Come here.
แต่ว่าเขาแห้งแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการเล่นชาล็อตนะ ก็คือแบบว่าอยู่ที่จังหวะการปาไพ่
Come here.
ไพ่ที่สำคัญที่สุดคือไพ่ใบสุดท้ายนะ ถ้ามันโดนเนี่ยมันก็จะรีด damage ได้แบบว่าโดยที่เราไม่ต้องปาถึงสี่ถึงห้าใบอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะ ทำ damage ได้แบบแรงๆเลยนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะสองเกมนี้จบไวก็ให้ดูแล้วกันว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงความเก่งมัน คือถ้าเป็น perfect game มันเป็นยังไงนะ ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าไพ่ใบสุดท้ายโดนเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่ามันสำคัญต่อเรามาก แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมก็สามารถใช้ไพ่ใบสุดท้ายโจมตีได้ถึงสองใบติด ซึ่งแบบหกสิบ damage อะคือเจ็บมากนะ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ